โอเคครับ สวัสดีครับเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะครับผม ก็วันนี้เราจะมาถึงหัวข้อสุดท้ายของ เนื้อหาม หก เทอมหนึ่งแล้วเนาะ หลังจากจบเนื้อหานี้นะครับ คลิปนี้นะ ก็เด็กๆก็จะมีความรู้ประมาณ อ่ะครูให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ พร้อมที่จะทำข้อสอบแล้วนะครับผม โอเค ไม่เป็นการเสียเวลาเราเริ่มกันเลยดีกว่านะ ก็ คราวนี้เขาจะใช้สมการแบร์นูลีนะครับผม สมการแบร์นูลี ก็คืออันนี้ใช่ไหม เอามาประยุกต์ใช้นะครับ อ่า เอา เอาสมการนี้ มาประยุกต์ใช้เนาะ ก็เดี๋ยวครูจะพูดแบบว่า เอ่อ เป็นสรุปเลยแล้วกันเนาะ เพราะว่า พูดเยอะไปเด็กๆก็ไม่ฟังนะครับผม ครูรู้ครูสอนพวกเองมาทำไมครูจะไม่รู้ อ่ะครูสรุปเลยนะครับ สรุปมันอยู่นี่ เอ่อเขาจะใช้หลักการของแบร์นูลีเนาะ เรื่องความต่างของความดันนะครับ เพราะว่าที่เราเรียนกันมาเนี่ย มันก็คือความต่างของความดันระหว่างจุดสองจุดใช่ไหม โอเคไหม ระหว่างจุดที่หนึ่งกับจุดที่ สองนะ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาจะอาศัยเรื่องความต่างของความดันนะครับ โดยเขาจะให้ ความเร็วในจุดที่หนึ่งเนี่ย น้อยกว่า ความเร็วในจุดที่สอง เอ่อ เอาไงดี อ่ะ โอเค สังเกตดูนะทุกตัวนี่นะ ความเร็ว เอ่อ จะน้อยกว่าความเร็ว วี หนึ่ง นะครับผม ในจุดที่หนึ่งจะน้อยกว่าจุดที่สองนะ จุดที่หนึ่งเป็นศูนย์ จุดที่สองมีความเร็ว จุดที่หนึ่งเป็นศูนย์ จุดที่สองมีความเร็ว และอันนี้ก็ด้วยเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็น จุดที่หนึ่งจะน้อยนะครับผม จุดที่สองจะเร็วก็คือ ลมผ่านไปเร็ว เอ้า ยัง ยังไม่ได้อธิบาย อันนี้ครูพูดไปก่อนนะครับผม มันจะทำให้ ความดันในจุดที่หนึ่งเนี่ยมากกว่าความดันในจุดที่สอง ก็คือลมน้อยความดันมาก โอเคไหม อ่ะ สรุปเนาะ ลมน้อยความดัน มากนะครับผม มันจะทำให้เกิดความต่างของความดัน ทำให้เกิดแรงยกปีกเครื่องบิน แล้วก็ เอ่อ เอ่อ แรงยกเขาเรียกอะไรวะ ลมมันจะพัดไปขึ้นข้างบนหลังคานะครับผม แล้วก็ สามารถยกวัตถุขึ้นได้นะครับผม อ่ะ นี่นะ ก็ ให้อันนี้น้อยใช่ไหม อันนี้น้อย อ่ะ น้อย ส่วนความเร็ว ในจุดที่ สอง จะมากนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย P อันนี้เนี่ยจะมาก ส่วน P อันนี้จะ น้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยสามารถยกปีกเครื่องบินได้นะครับผมอ่ายกปีกเครื่องบินได้นะทำให้เครื่องบิน ลอยตัวได้นั่นเองนะ โอเคไหม โอเค ก็อธิบายนิดเดียวแล้วกัน อ่ะคราวนี้ก็อาศัยว่า เอ่อ เอ่อ ในบ้านมันไม่มีความดันถูกต้องไหมอ่ะสมมติเนาะ ในบ้านมันไม่มีความดันถูกต้องไหม อ่ะคราวนี้เนี่ยเมื่อความเร็วลม พัดมาจากข้างนอกนะครับผม มันก็จะเด้งปั้งขึ้นไป โอเคไหม เกิดแรงยกไง ถูกต้องไหม เกิดแรงยก นี่ไง มันก็จะ ยกขึ้นไปข้างบนนะครับผม โอเคไหมอืม ส่วนอันนี้นะครับผม ก็เขาบอกว่าการเป่านะครับผม ไอ้นี่เนาะ ความเร็วเป็นศูนย์เนาะ ความเร็วลมเป็นศูนย์ แต่ว่ามันจะเกิด เขาเรียกอะไร ความ ต่างนะครับผม ความต่างของความดันนะครับผม โอเคไหม อันนี้มีความดัน อันนี้ไม่มีความดัน เขาบอกว่ามันจะเกิดแรงยกวัตถุนะครับผม อ่า โอเคเนาะ อ่ะ เพราะฉะนั้นสมการในการคำนวณก็จะเป็นนี่ครับ ความต่างของความดันเดลต้าก็คือความต่างของความดันระหว่างจุดสองจุดนะครับผม โอเคไหม เราจะต้องเอา พี หนึ่ง ตั้งลบด้วย พี สอง เพราะว่าอะไร พี หนึ่ง มันมากไง พี หนึ่ง มันมาก เพราะฉะนั้นเอาค่ามากลบค่าน้อยนะครับผม อ่าอันนี้เป็นสูตรสูตรหนึ่งนะ พี หนึ่ง ลบ พี สอง เนาะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นสูตรอีกสูตรหนึ่ง โอเคไหม มันคล้ายๆเศษหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสองเลยนะ เพียงแต่ว่าเราอะเปลี่ยน m เป็นโลจำได้ไหมที่ครูเคยบอกอะเปลี่ยน m เป็นโลแล้วก็ เอ่อ v เนี่ย เป็น v ของทั้งสองจุดนะครับผมอ่ะเราไปหาวิธีจดจำดูนะครับผม ก็อันไหนมีสูตรจำครูก็บอกเนาะอันไหนไม่มีสูตรจำครูก็ <laughs> ไม่มีนะอันไหนมีสูตรลงสูตรลัดครูก็บอกหมดนะครับผม อ่ะโอเค สมการ หาแรง นะครับผมแรงยกปีกเครื่องบินหรือว่าแรงที่ยกหลังคาหรือว่าแรงยกวัตถุนะครับผมก็คือจะใช้แรง เท่ากับ A คูณเดลต้า P นะครับผม เป็นสมการช่วยนะ อ่าโอเค ก็มาดู วี หนึ่ง วี สอง อยู่นี่นะ อัตราเร็วใต้และเหนือวัตถุนะครับผม พี หนึ่ง พี สอง คือความดันนะครับผม แอบโอเค แล้วก็โลก็คือความหนาแน่นของของไหลนะ อ้าว เขาไม่ได้บอกว่ะว่า A กับ P คืออะไร P คืออันนี้แหละ ความดันนี่แหละ A น่าจะเป็นปริมาตรหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูในโจทย์นะครับผม มีไหมอืม อืม อ่ะโอเค เป็นปริมาตรจริงด้วยนะครับผม อ่ะโอเค มี มี มีโจทย์ อ่ะเดี๋ยวมาดู มีแบบฝึกหัดสองข้อเนาะ แล้วก็จะจบเนื้อหาม หก เทอมหนึ่งนะครับผม อ่ะโอเค มาดูข้อหนึ่งนะครับ พายุมีความหนาแน่นนะครับผม อ่ะอันนี้น่าจะเป็นโล เอ่อ ศูนย์จุดห้า นะ แล้วก็พัดเหนือหลังคาบ้านของน้องกะละแมด้วยอัตราเร็ว เอ่อ ยี่สิบ เมตรต่อวินาทีนะครับผม ถ้าหลังคาบ้านน้องกะละแมมีพื้นที่ พื้นที่ก็คือ A ถูกต้องไหม เอ่อ ก็คือมีพื้นที่ หนึ่งร้อย ตารางเมตรนะครับผม จงหาผลต่างของความดันนะครับผม ผลต่างคืออะไร ผลต่างก็คือลบใช่ไหม ความดันก็คือ P กับ P น่าจะเป็น P พี หนึ่ง ลบ พี สอง เนาะ อ่า พี หนึ่ง ลบ พี สอง ก็รู้แล้วว่าต้องใช้สูตรอะไรหรือเปล่า อ่า เดี๋ยวไปดูกัน ผลต่างของความดันอากาศเหนือหลังคาบ้าน กับใต้หลังคาบ้านเป็นยังไง แล้วแรงยกอ่ะที่กระทำต่อหลังคาบ้านเป็นยังไง แอบอันนี้น่าจะได้ใช้ในแบบว่ามาดูกัน แอบหาผลต่าง <laughs> เขาใช้สูตรนี้วะ ก็ผลต่างก็คือเดลต้าเหมือนกันใช่ไหม เอ่อ ผลต่างของความดันอากาศเหนือ เหนือหลังคาบ้านก็คือนี่ พี สอง เนาะ แล้วก็ใต้หลังคาบ้านก็คือ พี หนึ่ง นะครับผม เออโอเค ตอนนี้เรารู้โลความหนาแน่นของพายุเนาะ ศูนย์จุดห้า แล้วก็ความเร็วของลมพายุนั้นน่ะ ยี่สิบ นะครับผม แล้วก็ เอ่อ ถ้าหลังคาบ้านกาละเม ภายในบ้านไม่มีลมพายุ อ่ะ อันนี้ต้องรู้เองนะครับผม โอเคไหม อ่ะ ต้องการหาเดลต้า P นะครับผม อ่ะ คราวนี้ อันนี้จากสูตรนะ ยกสูตรมาเลยเนาะ สูตรมันว่างี้นะครับผม แล้วเรารู้อะไรอ่ะ รู้โล ศูนย์จุดห้า รู้ให้อันไหนเป็น วี สอง อ่ะ อ๋อ อันนี้เขายกรูปมาให้ดูเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้ไอ้นี่เป็น วี สอง เนาะ ไอ้ลมพายุที่อยู่ข้างนอกนะครับผม เพราะฉะนั้นลมพายุที่อยู่ข้างนอกคือเท่าไหร่ ยี่สิบ นะครับ ก็คือ ยี่สิบ นะครับผม ยกกำลังสองเนาะ แล้วก็ลมภายในบ้านก็คือ ศูนย์ ยกกำลังสอง จากสูตร อ่ะ เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ อืม ยี่สิบ ยกกำลังสอง คือ ยี่สิบ คูณกัน สองครั้งได้เท่าไหร่ สี่ร้อยนะไม่ใช่สี่สิบเนาะเด็กๆหลายคนชอบพลาด สี่ร้อยลบศูนย์ก็ได้สี่ร้อยเนาะ อ่ะโอเค อ่ะ คราวนี้เอาไปตัดดิ เหลือเท่าไหร่เหลือสองร้อย สองร้อยคูณ เหลือเหลือสองร้อยคูณ ศูนย์จุดห้า ก็ได้หนึ่งร้อยนะครับผมโอเคไหมอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวครูจะลบออกแล้วกันเนาะเผื่อเด็กๆอยากดูแบบเต็มๆนะครับผม แอบเพราะฉะนั้นเนี่ยเนาะ ก็จะได้ข้อกอไก่แล้วที่ถามหาความต่างความต่างก็คือเดลต้า P ยกจากสูตรมาเลยนะครับผมอืม อ่ะต่อไปถามหาแรงยกเพราะฉะนั้นเราก็ใช้สูตรนี้เลย ก็เหมือนเป็นแบบฝึกหัดระดับห้องเรียนเนาะหาแทนค่าตอบอะไรแบบนี้นะ หาแรงยกนี่นะสูตรแรงยกทั้งหลายนะครับผม หลังคาบ้านเขากำหนดมาให้เท่าไหร่ เอ๊ะ หลังคาบ้านมีพื้นที่หนึ่งร้อย ตารางเมตรนี่นะหนึ่งร้อยแล้วก็ เรารู้ว่าจากโจทย์ข้อเดียวกันเนี่ยก็คือความต่างของ ความดันนะก็คือนี่นะเราเพิ่งคำนวณมาได้ก็คือหนึ่งร้อย เนาะ ก็จากสูตร A หนึ่งร้อยแล้วก็ เดลต้า P ก็คือหนึ่งร้อยปาสคาลคูณกันก็คือโอ้โหแรงยกหลังคาบ้านก็คือ หนึ่งหมื่น นิวตันนะครับผม ก็จะมีแรงยกที่กระทำต่อหลังคาบ้าน หนึ่งหมื่น นิวตันนะครับผมโอเค ก็คือยังไงอะ เหมือนมันมี ลมมากระทำอะถูกต้องไหมไอ้นี่ก็ต้องมันเหมือนเป็น action reaction อะแน่นอนว่ามีแรงลมมากระทำไอ้ไอ้ หลังคามันก็รับแรง แรงลมที่กระทำไว้ก็อาจจะเรียกว่าเป็นแรงยกหลังคาเนาะโอเคไหม หรือถ้าแรงมันมากๆหลังคามันอาจจะรับไม่ไหวนะมันอาจจะพังนะ อ่าเดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งเนาะ โอเค นี่ ส่วนใหญ่แล้วเด็กๆจะเจอพวกปีกเครื่องบินนะครับผม อ่ะโอเค อากาศ พัดผ่านผิวเครื่องบินด้านบนแล้วก็ด้านล่างของปีกเครื่องบินด้วยอัตราเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ กับหนึ่งร้อย ตามลำดับแปลว่าตามลำดับก็คือ ด้านบนนะครับผมเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบด้านล่างเป็นหนึ่งร้อยนะ ตามลำดับเนาะถ้า พื้นผิวเครื่องบินทั้งหมดเนี่ยมีค่าเท่ากับสามสิบตารางเมตรเพราะฉะนั้นผิวเครื่องบินก็คือ A นั่นเองเนาะ แล้วก็มีความหนาแน่นของอากาศก็คือ หนึ่งจุดสอง ก็คือโลอากาศ อ่ะโอเค อันนี้เป็นสิ่งที่โจทย์รู้ เอ้ย ที่เรารู้ หนึ่ง จงหาแรงยกปีกเครื่องบิน สอง มวลของปีกเครื่องบิน โอ้โห หาแรงยกนะครับผม จาก อันนี้เป็นสูตรแรงยกปะ อ่า สูตรแรงยกแตก เอ้า เฮ้ย เดี๋ยว โอเค หน้าจอมันไม่ยอมขยับตามวะ อ่ะ ถ้าเด็กๆไม่รู้อะไรเลยนะครับผม สูตรแรงยกปีกคือสูตรนี้ถูกต้องไหม อ่ะ แต่ตอนนี้เด็กๆรู้ A ไหม เด็กๆรู้ รู้ A นะครับผม เด็กๆรู้ A นะ ว่ามันคือ สามสิบ นะครับผม อ่ะ ไม่เชื่อก็นี่ไง สามสิบ แต่สิ่งที่เด็กๆไม่รู้คืออะไร คือ เดลต้า P เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องไปหา เดลต้า P มาก่อนนะครับผม อ่ะ เพราะฉะนั้นนี่นะ ก็ เดลต้า P ก็มาหากันนะครับผม สูตร เดลต้า P ก็คือสูตรนี้นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวแทนค่าเลยเนาะ พูดเยอะเดี๋ยวมันจะคลิปนานเนาะ หนึ่งส่วนสอง โลนะครับผม โลอากาศเท่าไหร่ นี่นะ หนึ่งจุดสอง เนาะ เพราะว่ามันบินอยู่กลางอากาศอ่ะ เออ มันก็ต้องใช้โลอากาศนะ แล้วก็ วี สอง ให้อันนี้เป็น วี สอง เปล่า วี สอง อ่ะ อ๋อ เราต้องอิงจากรูปภาพนะ เพราะว่าเขาใส่รูปภาพมาให้ด้วยนะครับผม แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับเด็กๆว่าจะกำหนดให้ข้างบนเป็นหนึ่ง ข้างล่างเป็นสอง ก็ได้ก็แล้วแต่นะครับผม แต่ว่าในที่นี้เนี่ยเขาให้ข้างบนเป็นอะไร ข้างบนเป็นเลขสองนะครับผม เพราะฉะนั้นเราก็ไปดูข้างบน ข้างบนในที่นี้เขากำหนดเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ อ่า ก็เอา หนึ่งร้อยยี่สิบ มาแทน สูตรมันยกกำลังสอง เราก็ยกกำลังสองด้วย แล้วก็หนึ่งเนี่ยก็คือปีกด้านล่างถูกต้องไหม นี่นะ หนึ่ง ด้านล่าง ก็เท่าไหร่ หนึ่งร้อย สูตรยกกำลังสองก็กำลังสองด้วย อ่ะ แล้วก็ไปคิดเลขมานะ ครูคิดเลขให้ดูหลาย หลายข้อแล้วครูไม่คิดแล้วเด้อ อ่ะ ก็จะได้ เดลต้า P มานะครับ ก็เอา เดลต้า P มาแทนตรงนี้ ก็คิดเลขมาก็จะได้แรงที่ยกปีกนะครับผม โอ้โห เจ็ดหมื่นเก้าพันสองร้อย นิวตันนะครับ หามวลของปีกเครื่องบินนะครับผม เออ อันนี้อาจจะเป็นความรู้ใหม่เนาะ เพราะว่าโจทย์ของเรามันอะไร มันมีแค่สองสูตรอะ สูตรนี้ อ่า เดี๋ยวใส่สูตรก่อน เนี่ย ที่ครูพาทำมีแค่สองสูตรเนาะ สูตรนี้กับสูตรนี้ถูกต้องไหม อ่ะ เดี๋ยวมาดู ว่าถ้าอยากหามวลของปีกเครื่องบินทำยังไง เรารู้ว่า F มีค่าเท่านี้จากข้อกอไก่ถูกต้องไหม โจทย์ต้องการให้เราหา M ก็อาศัยหลักการอะไรนะ เมื่อถามหามวล การถามหามวลเนี่ยของเครื่องของปีกเครื่องบินเนี่ย แปลว่า มวลเมื่อมีมวลจะมีน้ำหนักถูกต้องไหม แล้วน้ำหนักก็คือ W W แปลงเป็น M G ได้นะครับผม เพราะฉะนั้นน้ำหนักของวัตถุจะมีทิศพุ่งลงสู่พื้นโลกเสมอนะครับผม เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราจะอาศัยหลักการขึ้นเท่ากับลงนะครับผม ขึ้นเท่ากับลง เพราะฉะนั้น ขึ้นมีแรง ยกปีกเครื่องบินนะครับผม ลง ก็คือน้ำหนักของ ปีกเครื่องบินนั่นเองนะครับผม โอเคเนาะ เพราะฉะนั้น เเราแปลง น้ำหนักเป็น เอ็ม จี นะครับผม อ่ะโอเค คราวนี้ก็ใส่ แรง ด้านบนก็คือแรงยกปีกเครื่องบินถูกต้องไหมเห็นไหมเนี่ย ก็มีค่าเท่ากับ เจ็ดหมื่นเก้าร้อย เอ้ย เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นเก้าพันสองร้อย นิวตันนะครับผม G บนโลกใบนี้เป็น สิบ เพราะฉะนั้น อยากได้ M G มันคูณอยู่ก็ย้ายไปหาร เพราะฉะนั้นก็ จะได้ มวลของปีกเครื่องบินคือ เจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบ กิโลกรัม โอ้โห หนักนะ เครื่องบินนะ เพราะฉะนั้นก็ได้มวลของปีกเครื่องบินแล้วนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะ เย้ จบเนื้อหามหกแล้ว อ่ะ โอเค อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบสรุปทุกอย่างที่เราเรียนมานะครับผม ตั้งแต่เรื่องอะไร ความดันนะครับผม ความดันมีค่าเท่ากับ ความดัน อันนี้ความดันนะ มีค่าเท่ากับแรงดันหารด้วยพื้นที่ หน้าตัดที่มันไปตกกระทบใช่ไหม F ส่วน A นะครับผม แล้วก็ พี ที คือความดัน สมบูรณ์นะครับ อันนี้มันคือทุกอย่างที่เราเรียนมาแล้วนะ โอเคไหม แอ่ความดันสมบูรณ์ก็คือ มีความดันอากาศบวกด้วยความดัน ที่ก้นภาชนะใช่ไหม ความดันเกจ ความดันเกจสามารถแปลงเป็นสูตรได้เป็น โร จี เอช นะครับผม โอเคไหม อืม อ่ะ โอเค แล้วก็ ถ้า เอ่อ ความดันเนี่ยเนาะ เอ่อ มี เดี๋ยวอันนี้คืออะไรวะครูเขียนอะไรของครูวะเนี่ย <laughs> อืม อ๋อ อืม โอเค แล้วเราก็ได้เรียนเรื่องอะไรนะ ความดันในหลอดรูปตัว U U tube ใช่ไหม U tube ก็คืออันนี้แปลว่าหลอด อันนี้ตัว U ก็คือหลอดรูปตัว U แล้วก็เรียน บารอมิเตอร์นะครับผม โอเคไหมครับผม โอเคเนาะ อ่ะ แล้วก็เรียนอะไรนะ ในภาชนะปิดใช่ไหม ในภาชนะปิดเนี่ย เราจะเรียนเรื่อง เขาเรียกอะไรนะ กฎของปาสคาลปะ ที่ F ส่วน A เท่ากับ F ส่วน A ก็คือฝั่งหนึ่งจะเป็นจริงๆแล้วที่เราเรียนกันมันก็คืออันนี้นะ อันนี้ครูอ้างอิงตามหนังสือที่ครูไปเรียนพิเศษมา จำได้ไหม ส่วนอันนี้จะเป็น A A เล็กจำได้ปะ อ่ากฎของปาสคาลนะ จำได้ไหม อ่า ก็นี่นะ จะมีแรงที่กดลงไปนะครับผม หารด้วยปริมาตรของฝั่งมันเองนะครับผม แล้วมันก็จะส่ง แรง ความดัน แรงดันไปทุกๆจุดนะครับผม แอบมันคือเรื่องไฮดรอลิกนั่นเองนะครับผม แอบโอเค คราวนี้ก็จะมา อันนี้เรื่องความดันถูกต้องไหมอ่าคราวนี้ก็จะมาเรื่อง แรงดันก็คือ สูตรนี้เนี่ยแปลงมาจากสูตรข้างบนนั่นแหละนะครับผม โอเคไหม <coughs> เริ่มเจ็บคอละ สูตรนี้แปลงมาจากสูตรนี้นะครับผม อยากได้ F ก็ ตบ A ขึ้นไปนะครับผม ก็จะได้สูตรนี้เนาะ อ่าโอเค คราวนี้ก็ ที่เราเรียนกันก็จะมีแรงดันที่ก้นใช่ไหม แรงดันที่ก้นภาชนะเลย แต่ถ้าเป็นแรงดันที่ข้างเนี่ย เราจะใช้เป็นค่าเฉลี่ยก็คือจะมี หนึ่งส่วนสองอยู่ด้วยนะครับผม แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ได้หนึ่งส่วนสองเป๊ะๆนะครับผม ในชีวิตจริงเนี่ยมันจะอยู่ที่ h ส่วนสามนะครับผม โอเคไหม แต่ว่าก็เอาตามที่เราร่ำเรียนกันมาก็ได้นะครับผม อันนี้คือในพื้นฐานวิศวะนะครับผม ที่จะใช้ h ส่วนสามนะ แต่เราก็ ใช้ h ส่วนสองไปนะครับผม โอเคนะ อ่ะโอเค เราก็ เอ่อแรงเขาเรียกอะไรวะ แรงลอยตัวหรือแรงพยุงก็จะมีสูตรว่าอะไร โรเหลว V จม G นะครับผม โอเคไหม อืม อ๋อ เอาอันนี้ก่อนนะครับผม ก็พวกแรงลอยตัวเนี่ยก็จะมีเรื่องของสมดุลเข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหม ก็คือขึ้นเท่ากับลงซ้ายเท่ากับขวา ถ้ามีสองแรงเนี่ยกดลงมานะครับผม ก็คือ แล้วก็มีหนึ่งแรงเนี่ยขึ้นข้างบน เพราะฉะนั้นขึ้นเท่ากับลงก็จะเป็นอะไร ขึ้นก็จะเป็นอะไร นี่ลงก็จะเป็นอะไร อันนี้นะครับผม ส่วนอันนี้เป็นสูตรเ, เพิ่มเติมนะครับผม เดี๋ยวไปเจอในข้อสอบแล้วกัน แต่เด็กๆจำไว้ก็ได้นะครับผม V จมหารด้วย V วัตถุก็คือปริมาตรที่จมหารด้วยปริมาตรวัตถุ อันนี้เป็นสูตรลัดนะครับผมเดี๋ยวครูแอบบอกไว้ก่อนเนาะใครจะจำไปก็ได้นะครับเผื่อโจทย์โจทย์ชอบถามอ่ะปริมาตรที่มันจมลงไปเนี่ยเท่าไหร่จมลงไปแค่ไหนอะไรแบบเนี้ยถ้าเด็กๆจำสูตรได้มันก็ดีไงเออแอบเพราะฉะนั้น V จมหารด้วย V วัตถุแล้วก็โลวัตถุหารด้วยโลของของเหลวนะครับผมแอบคราวนี้ก็แรงตึงผิวใช่ไหมอันนี้คืออะไรนะค่าตึงผิวนะครับผมอันนี้แรงตึงผิวส่วนใหญ่ที่เราเรียนกันก็คืออะไรนะถูกต้องไหมเออแต่หนังสือบางเล่มเขาก็ชอบชอบเอาตัวนี้มาเป็นที่ตั้งไงก็แต่ที่เราเรียนกันก็คือสูตรนี้ใช่ไหมโอเคเนาะก็แล้วแต่ว่าเด็กๆถนัดอันไหนก็ย้ายอันนี้ขึ้นไปก็จะเป็นสูตรนี้นะครับผมแรงตึงผิวเนาะระวังเรื่องวงแหวนว่ามันต้องเป็น สอง แอล ถูกต้องไหมอ่าโอเคแล้วก็ที่เราเรียนกันก็จะมีความหนืดเอ่อหกพายนิต้า อาร์ วี นะครับผมก็จะมีแรงต้านนะครับผมในช่วงแรกก็ยังมีความเร่งอยู่มีความเร็วอยู่สักพักความเร็วคงที่ความเร็วคงที่คืออะไรก็คือเหมือนเราเหยียบเรื่องคันเร่งอ่ะจำได้ไหมสมมติครูเหยียบคันเร่งแสดงว่าความเร็วมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นแต่คำว่าความเร็วคงที่ความเร็วคงที่คืออะไรครับอย่างเช่นครูเหยียบสิบความเร็วอ่ะครูเหยียบสิบรถวิ่งสิบไปเรื่อยๆอ่ะแปลว่ามันมีความเร่งไหมมันไม่ได้เร่งไปไหนนี่อ่าเพราะฉะนั้นมันจึงเป็นที่มาของประโยคนี้เนาะครูสอนไปหมดแล้วตอนม สี่ เพราะฉะนั้นช่วงช่วงหลังเนี่ยความเร็วมันก็จะคงที่การที่ความเร็วคงที่ก็คือไม่มีความเร่งนั่นเองนะครับผมเออโอเคประมาณนี้นั่นคือทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้ร่ำเรียนกันมาในบทนี้เนาะอ่ะโอเค โอเคครับก็อ่ะจบแล้วเย้ดีใจด้วยนะ